จัดมาให้แล้วนะคะอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะบรรทุกของหรือว่าบรรทุกคนนะคะ อีฟบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะเป็น Isuzu D-Max All New นะคะ เป็นตัว Blue Power นะคะ ลูกค้าขาคันนี้จะเป็นตัว Space Cab มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ เป็นตัว Ddi S นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะลูกค้าจะได้สีสวยแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีเมทัลลิกนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสีเทาแลมโบนะคะ ซึ่งเป็นสียอดนิยมมากๆเลยนะคะสำหรับวัยรุ่นนะคะ ลูกค้าขาสนใจคันนี้นะคะ รีบมาจับมาจองเลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่ามีน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ให้ดูกระจังหน้าหล่อๆกันเลยนะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ สีเทาตัดดำนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Isuzu เห็นได้เด่นชัดนะคะ ถือว่าหล่อเหลาเอาการเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะไฟนะคะได้เป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ ไฟสวยไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยังไฟยังคงชัดแจ๋วอยู่เลยนะคะ เพราะว่าการใช้งานเนี่ยนะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ใช้งานมาน้อยจริงๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้อย่างที่บอกนะคะ จัดทรงลงแม็กมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าขาได้ล้อแม็กรอๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ลูกค้าขาก็ลูกค้าไม่ต้องเอาไปแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ ได้พร้อมนะคะ การใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงข้างแก้มตรงนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะจะได้ความสามารถมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะขนของใดๆก็ตามนะคะ คนนี้ก็คือตอบโจทย์เลยนะคะแม็กไลเนอร์คันนี้มีมาให้นะคะ การใช้งานนะคะ สภาพไม่มี รอยชำรุดอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็สามารถต่อยอดกันอีกได้ยาวๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะแม็กสวยอยู่เหมือนเดิมนะคะคันนี้ด้านหลังนะคะ ไม่มีชนหลังมาอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างเดิมนะคะ กรณีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวอีฟพาไปดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากภายนอกจะสวยแล้วนะคะ ภายในนะคะจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะอยู่ในส่วนของด้านในของเจ้า Isuzu D-Max คันนี้แล้วนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ถึงจะเป็นตัว Space Cab นะคะ แต่ว่าพื้นที่การใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นนะคะภายในสีดำนะคะ ซึ่งคมทนสะอาดมากๆเลยนะคะ สีดำเนี่ยการที่แบบว่าสกปรกเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะคะ แต่ตัวนี้บอกได้เลยว่าสะอาดจริงๆนะคะคอนโซลหน้านะคะรองรับนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี คันนี้ก็คือรองรับมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แอร์แบบแอร์มือหมุนนะคะ มีปุ่ม power outlet มาให้หนึ่งปุ่มนะคะ คันนี้จะได้เป็นเกียร์แบบหก สปีดนะคะ ลูกค้าค่ะก็สามารถเข้าเกียร์กันได้อย่างสบายๆเลยนะคะมีที่วางแก้วให้ถึงสองจุดด้วยกันนะคะ จะวางแก้วหรือวางขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็สามารถวางได้นะคะ ที่พักแขนมีมาให้นะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของให้นิดหน่อยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะพวงมาลัยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ออกแบบมาสวยมากๆเลยนะคะ มีแอร์แบ็คคู่หน้ามาให้นะคะ กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสองด้านด้วยกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของเบาะกันต่อเลยแล้วกันนะคะ เบาะคันนี้เป็นเบาะสีดำนะคะ ลูกค้าค่ะสรีระนะคะ ลูกค้าออกแบบมาให้รองรับกับคนนั่งนะคะ ซึ่งอิฟนั่งแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ปวดหลังเลยนะคะ นิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะเนี่ยนะคะ มี book service มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะก็สามารถก็ใช้งานนะคะ ดูข้อมูลได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวอีฟให้ดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Space Cab ก็สามารถเปิด cab ได้นะคะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ ออกแบบมาให้กว้างขึ้นนะคะ ก็สามารถนั่งได้สบายๆเลยนะคะ สองถึงสาม ท่านด้วยกันนะคะ ก็เหยียดขาได้นะคะตัวคนตัวสูงก็คือรองรับมาให้แล้วนะคะ ก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ดูในส่วนของภายในนะคะค่อนข้างที่จะจุใจแล้วนะคะ เดี๋ยวอีฟให้ดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยห้องเครื่องจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะคะสำหรับตัวนี้อีฟบอกเลยว่าห้องเครื่องเดิมๆมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอีฟให้นะคะแอดมินแพนไปนะคะ ตามจุดต่างๆนะคะน็อตทุกจุดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยไขเลยนะคะ ลูกค้าขาแผ่นเพจมอกยังคงอยู่ครบนะคะรอยสีเมคอาร์คนะคะ ยังคงแต้มจุดเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยนะคะรับประกันเลยว่าไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าขาคานเดิมแก้มเดิมนะคะสีทุกอย่างนะคะยังคงแน่นยังคงเหมือนเดิมนะคะโครงสร้างเดิมนะคะ แล้วก็แผ่นเพจมอกยังคงอยู่ครบ แผ่นกันความร้อนนะคะ ก็ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยนะคะเจ้าของเดิมนะคะออกห้างป้ายแดงมานะคะ ซึ่งเป็นรถบ้านอย่างแน่นอนนะคะบอยรถบ้านของเรานะคะแถม W Smart บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ลูกค้าให้ไปหนึ่งปีเต็มนะคะ ลูกค้าก็สบายใจได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าขาราคาออกห้างป้ายแดงนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเลยทีเดียวนะคะ แต่บอยรถบ้านของเรานะคะ ให้ราคาจับต้องถึงได้อย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าขาราคาจับต้องถึงง่ายเลยผ่อนน้อยด้วยนะคะผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทต่อเดือนนะคะ ลูกค้าขาหกเดือนแรกลูกค้าผ่อนเบาๆสบายๆไปเลยนะคะ อยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้บอยรถบ้านของเรานะคะ มีโปรช่วยผ่อนนะคะ หกเดือนแรกลูกค้าใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก่อนที่จะหมดไปนะนะคะ ลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าขาก็สามารถติดต่อหาแอดมินเพจได้เลยนะคะ ของเรามีทั้งหมด ห้า เพจด้วยกันนะคะ มีเพจหลักเพจสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็มีเพจเพชรบุรี เพจชะอำเพจหัวหินแล้วก็เพจราชบุรีนะคะ อยากดูรถตัวจริงนะคะ ของเรามีรองรับทั้งสี่สาขาด้วยกันนะคะ มีสาขาเพชรบุรีนะคะ แล้วก็มีสาขาราชบุรีนะคะ แล้วก็มีโซนชะอำแล้วก็หัวหินนะคะ ลูกค้าก็สามารถ walk in ไปดูรถตัวจริงได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอตัวจากกันไปพร้อมกับเจ้าตัว Isuzu D-Max คันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อีฟจะเอารถสวยๆอะไรมาให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ